สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจตรียุทธตาเอ็น ประธานสโมสรฟุตบอลละงูซิตี้นะครับ สโมสรละงูซิตี้ได้ดำเนินการซ้อมสนามฟุตบอลอำเภอละงูนะครับ โอกาสนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านนายอำเภอละงูนะครับ ที่อนุเคราะห์นะครับ ที่ให้สนามในการฝึกซ้อมนะครับ เป้าหมายนะครับ เป้าหมายก็เพื่อให้เยาวชนนะครับ ได้ใช้เวลาว่างนะครับ ให้เป็นประโยชน์หลังจากเลิกเรียนนะครับ แล้วก็ให้รู้ถึงทักษะการเล่นฟุตบอล โอกาสนี้ก็ขอขอบคุณท่านสุภชัยฤทธิสมานนะครับ หรือโกบ่าวหรือพี่บ่าวของน้องๆนะครับ ที่เปิดโอกาสและให้เกียรติทีมสโมสรฟุตบอลละงูซิตี้